Umim is Happy ชวนทำแซนวิชกระเป๋า ห้า รสชาติ อาหารเช้าหรือของว่างเตรียมง่ายทานอร่อย กรอบหอมละมุนทำง่ายในไม่กี่นาที ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า
วันนี้นะคะ อิ่มจะพาทุกคนมาทำแซนด์วิชค่ะ เป็นแซนด์วิชกระเป๋านะคะ หรือว่า Pocket Sandwich นะ เป็นข้างในมันจะมีไส้ต่างๆหลายไส้เลย เดี๋ยวอิ่มจะทำนะคะ สั่งของมาจากเซเว่นและมาส่งที่หน้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปเลย
Morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้า ตื่นแล้วเรียบร้อยนะตอนนี้ <laughs> เมื่อเช้าอาจจะสลึมสลือนิดนึงนะคะ มาทำขนมปังกินกันดีกว่า คือช่วงนี้มันช่วงปลายปีค่ะเพื่อนๆ คือแบบว่างานก็แบบเยอะๆเนาะ ก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าต้องเร่งปิดโปรเจกต์นะคะ เพื่อนๆก็ถ้าใครทำงานประจำอยู่นะ น่าจะเข้าใจนะคะ ว่ามันก็จะประมาณนี้แหละ ก็เออลืมอธิบายไปเลย คือเอาขนมปังออกมานะคะ แล้วก็อิ่มก็จะเอามารีดให้แบนก่อนนะ เพื่อนๆจะใช้โรลอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้ามีนะ หรือว่าจะใช้พวกขวดพวกอะไรก็ได้นี่ หรือว่าจะเป็นพวกถุงอะค่ะ เอามากดๆให้แบนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราทำไส้เนี่ย มันจะได้ใส่ได้เยอะๆนะคะ แล้วก็ตัวขนมปังมันจะไม่ขาดด้วย อิ่มก็จะรีดๆอย่างเงี้ยทิ้งไว้อะค่ะ หลายๆแผ่น วันหยุดอยู่บ้านอิ่มก็จะชิลๆประมาณนี้นะ คือปกติอะทำอาหารอยู่แล้วแทบจะทุกวันนะคะ จะเป็นแบบหวานบ้างคาวบ้างเนาะ แล้วแต่เราอยากจะกิน ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากดูอิ่มทำเมนูไหนหรือว่าสนใจเมนูไหนนะคะ ก็อิ่มจะมี playlist ไว้ให้ที่ช่องนะคะ ทั้ง YouTube และ Facebook นะคะ หรือว่าอยากให้อิ่มทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ คือจริงๆมีไอเดียเยอะแยะแหละ บางทีทำเมนูหลายอย่างนะ แต่ว่าแบบมันก็ไม่ได้ถ่ายลงเนาะ ทำกินอะไรแบบเนี้ย คืออย่างของง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ คือเราแบบถ่ายรูปลงไปเนาะ เห็นเพื่อนมาเมนว่า เอ้ยทำยังไงอยากกิน ก็เลยเออมาอัดคลิปให้ดูซะหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นี่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำไส้กันค่ะ
ไส้ที่เตรียมนะคะ ก็จะมีไส้กรอกแฮมชีสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีชีสที่เป็นแบบขูดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไส้กันค่ะ
และอิ่มก็มีไส้พริกเผาหมูหยอง ทูน่า กล้วยนูเทลล่าด้วยค่ะ
อิมจะเอาไข่ไก่มาตีให้เข้ากันไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทาขนมปังตอนเสร็จแล้วกันค่ะ
มาหั่นนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะหั่นเป็นแนวยาว เพื่อนๆก็เลือกตามที่ชอบได้เลยนะ อิ่มชอบกินไส้กรอกไก่ เพื่อนๆชอบกินเหมือนกันไหม ที่แบบว่าหนังมันจะกรอบๆอ่ะ หนังไส้กรอกอะค่ะ กัดแล้วมันจะแบบกรุบๆดี ก็จะตัดชีสออกมาก่อนนะ ตัดชีสเท่าจำนวนที่ใช้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเว้นขอบไว้นะ เพราะว่าขอบอาจจะเอาไว้ปิด แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไป อิ่มจะใส่ซอสด้วยนะคะ แล้วก็ใส่มายองเนสด้วยค่ะ โอเค แล้วก็จะโรยชีสด้านบนอีกนะ ชีสแบบ four cheese นะ ชีสผสมก็จะมีพวกมอสซาเรลล่าชีส เชดดาร์ชีส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรวมมาให้ก็สะดวกดีนะ ทาไข่นะคะ ปิดทับลงมาเลยนะ แล้วก็กดที่ขอบให้เขาติดกัน โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ทำไส้อื่นหลายๆไส้ได้เลยค่ะ
อันถัดไปอิมจะทำไส้ทูน่าสลัดนะคะ เพื่อนๆจะทาไข่ก่อนก็ได้หรือหลังก็ได้นะคะ ทูน่าสลัดก็มีขายเป็นกระปุกในเซเว่นนะคะ แล้วก็เวลาตักอะค่ะ อย่าตักเอาน้ำมาเยอะนะ เดี๋ยวขนมปังจะแฉะเกินไปค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เพื่อนๆ อิ่มก็จะใช้เนยนะ เป็นเนยจืดค่ะ ทาขนมปังด้านนอกนะคะ ต่อมานะคะก็จะทาไข่ไก่ที่เหลือลงไปค่ะ เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ มาดูกันค่ะ ว้าว อืม หอมมากเลยเพื่อนๆ กินกัน ขนมปังตรงกลาง
โอ้ ยืดกัน
โอ้
มาฝั่งนี้
ทานอยู่
อืม มีไส้อะไรบ้างเนี่ย
อันนั้นไส้ไส้กรอกแล้วเดี๋ยวมีไส้กล้วยนูเทลล่าน่าจะอันนี้
อืม ใช่ มีไส้กรอกข้างในไส้กรอกชีส
อ๋อไม่ใช่อันนี้หมูหยอง
อืม
พริกเผาหมูหยองแบ่งกันคนละครึ่ง
ไป
ของโปรดใคร
ผมเอง อืม
ชอบพริกเผาหมูหยอง ตื่นมาทำแป๊บเดียวเอง
อืม ตอนเช้านะไม่เวลาไม่มีเวลา
อืม ทำง่ายมาก
แบบตื่นสายแล้วอันนี้
<laughs> จริงทำกินก่อนไปทำงานก็ดีนะ อยากได้ไส้กล้วยไม่รู้อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ อ๋ออันนี้ไส้ทูน่า
เปล่า
แปะไปเรื่อย ทูน่าสลัด
อืม
มันก็เตรียมไม่ยากนะสั่งของจากเซเว่น
อืม
ทำได้หมดเลย
ปกติเราสั่งเป็นขนมปังอันนี้เราเป็นวัตถุดิบมาทำ
มันได้กินร้อนๆมันก็ดีอะ แต่จริงๆเซเว่นเขาก็มีแบบนี้แหละแต่ว่าทำเองมันได้ชุบไข่ไงมันต่างกันตรงเนี้ยชุบไข่มันจะแบบกินแล้วมันจะละมุนละมุน
อืม
เมื่อไหร่จะเจอกล้วย อันนี้มั้ง อ่าจริงด้วย มีกล้วยนูเทลล่าไส้หวาน
อันนี้ไส้เราแล้วแต่จะ create เลยนะ อยากใส่ไส้อะไรก็ใส่เข้าไป
อืมอร่อย
แป๊บเดียวหมดละ เปล่า <laughs> ทองตรงนั้น กินไปเรื่อย
กินไปเรื่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อย ชิมให้เพื่อนๆดู
อืม
กล้วยนูเทลล่ามันก็จะมีแบบช็อกโกแลตช็อกโกแลตใช่ป่ะหวานหวานอันนี้รู้กันว่ามันเข้ากันอยู่แล้ว อันนี้เป็นไส้คาวทูน่าสลัดมันก็ดีตรงที่มันมีผัก มีผักมีทูน่าเนาะ สารอาหารครบ
โอเคค่ะทุกคนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงอย่าลืมลองไปทำทานดูนะคะ แซนวิชกระเป๋าทำง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็ของจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ อิมยังมีไอเดียเมนูดีๆอื่นๆให้ติดตามกันอีกเพียบเลยนะคะ ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาเมนูอร่อยๆทำง่ายๆมาฝากอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ